โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันที่เว็บนี้นะทุกคน ใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะลิงก์เข้าเว็บไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับผมประมาณนี้นะผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ โอเคนะผมสำหรับตรงนี้นะครับให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีนะครับผมก็เป็นโค้ดนี้เลยนะทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมเป็นโค้ดVIP JNGT7 นะครับผม ให้ทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วทุกคนกดตรวจสอบไปนะครับ นี่นะผมได้โค้ดสำเร็จนะครับแล้วเราก็เข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีนะผม5 point นั่นเองนะผมก็เช็คได้ตรงไฟข้างเหนือเลยนะทุกคนจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะผมประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาแจกกันอีกแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ